ค่ะใน อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ Text นะคะ Text สามมิตินะคะ ที่สร้างโดยโปรแกรม ZBrush เป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ทำยังไงนะคะ ซึ่งการทำ Text นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ การใส่ข้อความนะคะ แล้วก็การปรับเปลี่ยนข้อความ ดีไซน์ข้อความอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อย่างแรกนะคะ เราเปิดโปรแกรมมานะคะ เดี๋ยวเราก็ออกมาจาก Lightbox ก่อนนะคะ คลิกที่ Lightbox นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องมือตรงนี้นะคะอันนี้นะคะจะเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับสร้าง Text สาม ดี ของเรานะคะ คลิกลงมานะคะอ่าแล้วเราก็มาดูที่ Text สาม ดี ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็คลิกนะคะหนึ่งครั้งแบบนี้ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีแถบแบบนี้ขึ้นมานะคะ เป็นแถบที่สามารถปรับแต่ง Text ของเราได้นะคะ วิธีการที่เราจะสร้าง Text นะคะ คือเรากด New Text ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเรากดขึ้นมาแบบนี้เราสามารถที่จะพิมพ์ตรงนี้ได้นะคะ เราต้องการ Text อะไรนะคะเดี๋ยวเราจะพิมพ์เป็น ZBrush ละกันนะคะ อ่า เมื่อเราได้ข้อความที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเรากด Enter ไปนะคะ ที่คีย์บอร์ด อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็ อ่า ใช้เมาส์คลิกมานะคะ เราจะเห็นว่าเราจะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยนะคะ สามารถที่จะหมุนได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของ สาม ดี นะคะ ไม่ว่าจะหมุนแบบซ้ายขวาหน้าหลังก็เหมือนเดิมนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับแต่งสำหรับฟอนต์ สาม ดี ของเรานะคะ เทคของเรา แล้วก็ไปที่ตัวเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนต่างๆเนี่ยมันสามารถปรับแต่งได้ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นการเลือกฟอนต์นะคะ ตรงนี้เราสามารถเลือกฟอนต์ที่เราติดตั้งในโปรแกรมเราได้จากตรงนี้เลยนะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะให้มันเป็นแบบนี้ หรือว่าเป็นฟอนต์อื่นๆนะคะ ก็สามารถมาเลือกได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะคลิกเลือกได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ การปรับเปลี่ยนฟอนต์อะไรต่างๆนะคะ อ่า สมมติว่าเราเลือกเป็นฟอนต์นี้ละกันนะคะ อ่า จากนั้นนะคะเราสามารถที่จะเลือกปรับขนาดความหนาแล้วก็ส่วนอื่นๆได้ด้วยนะคะ จากจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด Polyframe ตรงนี้นะคะ หรือว่ากด Shift บวก F ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะคะ เมื่อเราคลิกลงมาเนี่ย เราจะเห็นเส้นต่างๆที่อยู่ในฟอนต์ของเราด้วยนะคะ แบบนี้ เราจะเห็นว่าเส้นเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะสำหรับฟอนต์ของเรา ซึ่งเวลาที่เราปรับแต่งเส้นหรือว่าเพิ่มเส้นอะไรต่างๆเนี่ย ฟอนต์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเส้นด้วยนะคะ มันก็จะเป็นรูปทรง shape อื่นๆได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ไปที่ตัวเดิมนะคะ อ่า ซึ่งเราจะทำงานในกรอบนี้นะคะสำหรับตัว text อ่า อย่างเช่นตัวแรกนะคะ สมมติว่าเรา ปรับแบบนี้มันก็จะหนาขึ้นนะคะ จะเห็นได้ชัดว่ามันเริ่มหนาขึ้นมา แล้วก็สมมุติว่าเราปรับตรงนี้ มันก็จะเป็นระยะห่างนะคะ อันนี้คือระยะที่แบบใกล้นะคะ ซึ่งมันใกล้เกินไปมันก็เลยอ่านไม่ออก เราสามารถที่จะปรับได้นะคะ จะเป็นแบบห่างแบบนี้ หรือว่าจะใกล้อย่างเมื่อกี้นะคะ หรือว่าจะแบบให้มันพอดี เราก็สามารถจัดได้จากตรงนี้เลยนะคะ อ่า อันนี้ก็แบบชิดนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้อ่ะ อ่า หรือว่าเหลือระยะห่างประมาณนี้ก็ได้นะคะ ปรับจากตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นความหนานะคะ จะเห็นว่ามันหนาขึ้นนะคะ เป็นฟอนต์ที่หนาขึ้น ดูเป็น ทรี ดี ขึ้นนะคะ อ่า ส่วนอันนี้จะเป็นความบางนะคะ สมมติประมาณนี้ เราก็จะเห็นว่ามันบางลงนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราเอาหนาไว้ประมาณนี้ละกันนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นการเหมือนเราเพิ่มเส้นเข้าไปนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราคลิกเพิ่มเนี่ย เส้นเนี่ยมันมากขึ้นนะคะ ตามจุดที่โค้งเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดนะคะ ซึ่งปุ่มนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มเส้นได้มากขึ้นด้วยนะคะ สมมติเรากดไปแบบนี้ จะเห็นว่ามันจะเป็นเส้นแบบยึกยือเต็มไปเลยนะคะ ซึ่งเรามาสามารถปรับตรงนี้ได้อีกนะคะ แบบนี้นะคะ สมมติว่าเราเลื่อนขึ้นมา จะเห็นได้ว่ามันจะมีขอบนะคะ ขอบของฟอนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราลองปรับแต่งตามที่เราต้องการได้ อ่ะ อันนี้มันก็จะทำให้มันหนาขึ้นมาอีกนะคะ อ่ะ สมมติ แบบนี้มันก็จะเพิ่มมุมของฟอนต์ขึ้นไปอีกนะคะ เป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ อ่า แล้วก็อย่างนี้นะคะ มันก็ทำให้เหมือนแบบมันบูมขึ้นมา มันก็อาจจะเหมือนอีกเป็นฟอนต์หนึ่งนะคะ ที่แบบเหมือนฟอนต์ลูกโป่งอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ปรับง่ายๆนะคะ ก็สามารถปรับแบบนี้มันก็เปลี่ยนแปลงนะคะ ไปตามที่เราต้องการ อ่า ลองปรับลงดูนะคะ อยากได้ฟอนต์แบบไหน อ่า สมมติอันนี้ ถ้าเราปรับเหลี่ยมมันลงเนี่ย มันก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีความขรุขระ อันนี้อาจจะเหมือนฟอนต์สวนสัตว์ก็ได้นะคะ อ่า สมมติว่าปรับอันนี้ลงมาอีก ให้มันมีความขรุขระนะคะ แต่ว่ามันก็มีขอบด้วย มันก็จะได้อีกเป็นเหมือนอีกฟอนต์หนึ่งนะคะ เป็นเหมือนอีกอารมณ์หนึ่งแบบนี้นะคะ อ่า ก็จะเหมือนแบบซีบัตแล้วก็เป็นแบบเป็นกล่องๆหุ่นยนต์หุ่นยนต์นะคะ อันนี้ก็ปรับได้ตามสไตล์นะคะ เราอยากจะดีไซน์แบบไหน ลองปรับเล่นดูนะคะ อันนี้จะเป็นการเพิ่มขอบอะไรต่างๆ ทำให้ขอบมันมนขึ้นนะคะ หรือว่าจะอันนี้ให้มันเรียบนะคะ อ่า หรือว่าจะให้มันเป็นแบบลักษณะนี้นะคะ เป็นเหมือนลูกโป่ง เป็นแบบสวนสัตว์ แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนฟอนต์แบบเด็กๆนะคะ เราก็ลองปรับดูได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับตั้งค่า text แล้วก็แนะนำการใช้ text เบื้องต้นนะคะสำหรับมือใหม่ที่ใครยังไม่รู้เครื่องมือต่างๆสำหรับ ZBrush นะคะ ที่ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำ trick เล็กๆแบบนี้นะคะนำมาบอกกันนะคะ เรื่อยๆนะคะ ให้เห็นว่าแต่ละอย่างเนี่ยใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ เผื่อมีบางเครื่องมือนะคะ ที่เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็จะได้ความรู้ไปนะคะ จากตรงนี้ค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็เท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ